โขอสวัสดีกันด้วยนะครับอ่าเป็นการพบกับผมอีกครั้งกับเกม เกม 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 Unturned นะครับอ่าซึ่งวันนี้นะครับจะมาเล่นกับเพื่อนอีกคน
เฮ้ยอ้าวเข้าแล้วเหรอเออเออ
อ่าเข้าแล้วเข้าแล้วเออซึ่งวันนี้นะครับผมจะได้มาร่วมเล่นกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ วันนี้พูดจ่อไมค์ไปเลยครับน่าเบื่อนะฮะพูดจ่อไปนะครับ เพื่อนบอกเสียงไม่ดังเพื่อนก็จะลงคลิปไปด้วยนะครับ ซึ่ง channel ของเพื่อนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นคลิปแรกของเพื่อนผมนะอ้าวแนะนำตัวหน่อยเร็วๆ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 
เอาอาร์มเข้ามาก่อนดิ
เออก็เข้ามาก่อนก็ เอ๊ะ สร้างเซิร์ฟแล้วเหรอ
เออใช่
โอเคนะผมเข้าก่อนนะครับ
เอา
ผมเล่นเซิร์ฟทาง Hamachi เอานะครับ โอเค กดที่ Connect เลย ส่วนใครที่อยากโหลด Unturned มันก็จะยังไม่สอนนะ เพราะว่าสอนไม่เป็น ผมก็โหลดโหลดมาอย่างนั้นแหละ เห็นเพื่อนเขาสอนมาก็โหลดตามนั้นแหละครับ กดถ่าย
อาร์มอยู่ไหนอะ
ยังไม่ได้เข้า
เข้าแล้วเนี่ยอาร์ม connect เนี่ย
น่าจะอยู่ที่ฟาร์มแหละ อยู่ที่ฟาร์ม อยู่ที่ฟาร์มจำได้ เราออกตอนอยู่ตรงฟาร์มอะนี่ยังหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะฮะ เออสงสัยศูนย์ไม่มีค่ามั้งหนึ่งร้อยก็เลยกลายเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซะเลย อ่าเก้าสิบแล้วครับ รอก่อนนะ ไม่เคยโหลดอะไรช้าประมาณนี้เลย เอิญเสียงดังพอยัง
แล้วโอ้พอพอ
เอาเอิญไม่ถ่ายอ่ะ
แต่ยังไม่ได้อัดนะ
โหอะไรวะ
รอรออาร์มก่อน
โอเคนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอผมเข้าก่อน
เราจะต้องเอ่ออะไรนะนี่มีอาร์มหน่อย
รอผมเข้าจากเซิร์ฟเวอร์ก่อน ตึงตึงตึง
เกือบจะหายใจอัดไมค์แล้วห้ามห้ามไม่ดี
ตึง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 เอ๊ะอืมเร็วๆสิโหลดช้าจังเลย อุ้ยโอ้ Windows มีปัญหาอีกแล้วครับ โอ้ตอนนี้ผมถ่ายคลิป fail fail Windows ผมว่ามีปัญหาเหมือนกันแหละ ไม่เป็นไรนะอย่าคิดมากนะสงสัยไวรัสเข้า ไวรัสกินเครื่องไปแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่
อร่อย
อืม สักครู่นะครับ
วันนั้นบอกกินเครื่องอาร์มอร่อยมากเลย
เอ้ยอย่าอะอืมสักครู่นะครับ ก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนสีของ Windows ก่อนนะครับ ให้เวลามันแทะแทะเข้าไปเถอะ อืม ไม่เคยรักษาเครื่องตัวเอง <laughs> รอสักครู่นะครับ ผมก็ขออภัยในณที่นี้กันด้วยนะครับ อ่า awaiting player อยู่นะครับ โอ้ย ผมพูดจ่อไมค์ก็เรียกไม่ถนัดสิ โอเค งั้นไม่จ่อแล้ว เยี่ยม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 
โอเค
อ่าผมเรายังไม่ได้เข้านะเอิญ
โอเค ให้ลืมเข้าแล้วกันเนาะ
ไม่เคยอ่ะไม่เคยเข้าด้วยเย้ เออสักครู่นะครับพอเปลี่ยนสี color ของ Windows นะครับคอมจะช้าลงมากๆครับ สงสัยผมคงต้องไปล้างเครื่องเป็นครั้งที่สองของประเทศแล้วล่ะ <laughs> โหลดอะไรไม่รู้
ครั้งที่สองเลย
ตอนที่ผมได้ MacBook มาใหม่ๆนะ ผมก็เนี่ยโหลดมั่วๆซั่วๆหมดจนเป็นอย่างนี้แหละเลยล้างเครื่องไปครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่สองครับยังไม่รู้เรื่องมากครับ โหลดซ่าบ้าไปแซบอีกสองโปรแกรมที่มันกินไวรัสครับก็เลยเป็นอย่างนี้ไปซะเลยนะ เฮ้ยทำไมไม่เข้าให้อ่ะ นานนะเนี่ยมาหาอะไรคุยกันหน่อยไหม ระหว่างนี้ค่าเวลากับท่านผู้ชมไปนานหลายนาทีนะครับ อ้าวเงียบทำไมอ่ะ เหนียวไก่หายเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลเอิญ ฮัลโหล
ทำไมเสียงในคลิปมันดูแหลกมากเลยอะ
ดูแหลกเหรอ อืมมันไม่น่าจะแหลกนะ
เออแหลกแหลกแหลกมาก
แหลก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 มาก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  แหลกปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาร์มอาร์มลองพูดหน่อย
ฮัลโหลนะฮะแล้วก็รอรอไปก่อนนะครับ อ่ะเป็นไงบ้างอ่ะ ดูแล้วทำไมมันถึงค้าง เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้ลำบากทรมานจิตใจกันมาก มาทำร้ายกันถึงบ้านเลยอ่ะ ตัดคลิปแล้วกันนะครับมันเอ่อ ไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะครับ โอเค นะครับหลังจากที่ตัดคลิปกันไปแล้วนะครับแล้วก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วแล้วเอิญล่ะ
อยู่อยู่ในบ้าน
คุณเอิญอยู่ในบ้านแล้วทำไมผมไม่เห็น อ๋อผมไม่เจอเลยอ๋อเจอแล้ว นี่คือ
โอเค
นี่คือบ้านของพวกเรานะครับเออเดี๋ยวแหลกแหลกแหลก
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิร์นคาร์อยู่อ่าวมาจากช anel มันไหม
อ่า
กระแดะมากอ่ะ
คนเขาก็ถ่ายไปอีก channel หนึ่งนะครับเออก็แยกย้ายกันคนละ channel ไปเลยนะครับ แอะ
ใช
แล้วฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันเป็นใครเออออกนอกบ้านไปผจญภัยกันเถอะแหลกแล้ว
่ อุ้ยเสียงอาร์ม
ไป
เสียงอาร์มแหลกมาก
ช่างหัวมัน เชื่อดิเสียงเสียงเราไม่เข้าไมค์เอิญแน่นอน
เฮ้ย จริงดิ
จริงดีแล้วไม่ได้พูดจ่อไมค์แบบครั้งที่แล้วสักหน่อย แม่
เฮ้ย
นั่งรถนั่งรถกระบะเนอะจะได้เห็นข้างหลังด้วยไปคราวนี้เอิญขับบ้าง บายครับโอเค เราจะมาเอาสไลด์มาไล่ยิงไอ้พวกซอมบี้กันนะครับ
เสียงอาแปลกๆเอ้ย
เฮ้ยอย่าถอยชนต้นไม้ดิจะบ้าหรือเปล่า
เอ้ยไม่เห็นต้นไม้
เอ้ยสแปะ ไม่เป็นไรไม่ยิงเราใจดีใจบุญนะครับไม่ฆ่าคนที่ยังไม่ทำร้ายนะครับ วิ่งตามมาก็ยังไม่ทำร้าย
หรือ แต่ดูท่าเขาน่าจะทำร้ายเรานะ
ดูท่าให้เพื่อนทำร้ายจะดีกว่านะ <laughs>
อืม
เราต้องทุบรถ เอ้ยเอ้ยอย่าห่วงอย่าห่วงเรามีที่ซ่อมรถนะครับ
ดีดี
จะไปไหนอะ
ไป แคมโพสมั้งเอ้ยทุยไม่ใช่
ไปอยากไป airport อะประเด็น เพราะ
อยากไป airport
เออใช่อยากไป airport airport คือสนามบินนะฮะ
ไม่รู้ไปไม่เป็น
เออต้องไปเป็นดิเฮ้ยเนี่ยเลี้ยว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 เอาเมืองนี้แหละ
แวะ
เอาเมืองที่มันมีซอมบี้เยอะๆสะใจดีนะครับ
สะใจแล้วก็เลือดอ่ะ
เสียงเราแปลกๆใช่ไหมล่ะ ลมแผบ เสียงเราแปลกๆใช่ไหมใช่ไหมครับท่านผู้ชม
มา
เย่
หน้าเอิญเทาแล้ว
เราก็
เออเออเอิญจะตายแล้วเอิญตายแล้ว
โอ้ย มาเดินมาเลยขี้เกียจขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวเราไปรับแล้วกันอืมเพื่อนตายนี่ได้ใจจริงๆกลับแล้ว เดี๋ยวหยิบ
เฮ้ย
มาหยิบของเอายังของมันไม่รีเร็วขนาดนั้นหรอก เราไปรับ ส่วนเรื่องซอมบี้ค่อยเคลียร์ทีหลัง
ว้าวในตัวมีไฟฉาย
<laughs> เพื่อนตายดับอนาถไปแล้วนะครับ ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้นี่ของเลย
ไฟอะ ไฟเหรอไฟเหรอ
โอ้ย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 อย่านะ นี่
แม่ไม้มวยไทยเก่งนะเว้ย
โอ้ยแม่ไม้มวยไทยก็กะจะฆ่าซอมบี้ตายเอ้ยทางไหนเนี่ยลืม
ย้อนออกมาแล้วเลี้ยวซ้าย
เอินช่วยด้วยรถควันขึ้นแล้ว
เอ้ยชีวิต
เจ๊แม่ฉันทำได้โอเคท่านผู้ชมครับผมขอบอกว่าใน Unturned ผมขับรถไม่เก่งนะครับ เอ้ยอยู่ไหนอะเอิญอยู่เมืองไหนอะ
เอาก็อยู่ฟาร์มไง
ไม่ไม่ไม่เราจำทางกลับไม่ได้ใช่เมืองนี้หรือเปล่าอะ ลงก่อนรถจะพังมองไม่เห็นทาง
คือถอยหลัง
ใช่เมืองนี้ปะเนี่ยครับท่านผู้ชมผมลืมอ๋อไม่ใช่เมืองนี้ โอเคผมจำได้ สงสัยคงต้องเลยไปอีกแหละเดี๋ยวผมซ่อมรถก่อน ไอ้ซอมบี้พวกนี้มันก็เร็วเหลือเกินไปผมซ่อมแค่นี้แหละไม่ซ่อมมาก เฮ้ยช่วยด้วยเดี๋ยวรถไหม้
<laughs>
ไม่เป็นไรครับพวกเราก็มีรถอีกตั้งหลายคันนะครับ สองคันนี้นะหลายคันไปครับ
ทำลาย แต่ที่สุดมันต้องไม่
ใช่เอิญป่ะน่ะ
โดนหยุด อยู่ตรงนี้
อีแบก
หยุด
เดี๋ยวเราไปฆ่าซอมบี้ก่อน
ไปเร็วซ่อมซ่อมซ่อมรถก่อน
เอิญ ขับไปเลยเอิญขับไปเลย
เฮ้ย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 รถไหล
อุ้ยซ่อมยังไม่เสร็จเลยอะทำไมมันซ่อมนานขนาดนี้ โอเค
อ่า
นี่ใช้ที่ซ่อมรถปะเนี่ย โอเคเสร็จแล้วครับไปเอิญขับเร็ว อ่ะเอิญขับดิ
เอาก็อานั่งอยู่อ่ะ
เอากด เอฟ หนึ่ง เอิญกด เอฟ หนึ่ง โอเคไปเลยครับ
เอ้ยเออ
เอาชีวิตรอดก็ยุ่งแล้วครับส่วนของที่พวกเราหาได้มันก็โดนเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถ่ายไม่น่าหรอกเนอะมันตาแห้งหมดแล้วอะกว่าจะถ่ายได้อะ อันนี้ผมถ่ายใน camtosia นะ action ผมหมดอายุการใช้งานซึ่งบอกไปตั้งแต่แรกคลิปแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะบอกเสริมอีกทำไม
บอกแล้วบอกอีก
เออใช่นะครับ เตือนไว้นะครับเดี๋ยวมาถามกันใต้คอมเมนต์คลิปอีกรำคาญ
รำเอียงเลย
เออรำเอ้ยรำเอียงเออไม่ใช่รำอะ จะไปไหนเนี่ยจะซิ่งรถให้พัง
เอ้ย
รถควันขึ้นอีกแล้วขับรถไงเนี่ย
แหมเสียงหมา
อาบู
<laughs> เสียงเราน่ารักไหมลูก
ไปเก็บของไปไปเก็บของไป
อ้ายของสุดที่รัก
เดี๋ยวเราซ่อมรถให้
ถ้าไม่มีจะอยู่ยังไงไอ้ย
เดี๋ยวผมซ่อมรถให้เพื่อนก่อนเออมันก็รถ
เฮ้ยมาช่วยเอิญค่าก่อนดีกว่าไหม
เออไม่มีของ
อ้าว
มา เดี๋ยวเราเก็บของให้เอิญใช้แม่ไม้มวยไทยสู้มันไปก่อนแล้วแหละ
เอ้ยเอ้ย
<laughs> จำได้ไหมหมวกไฟไอ้ตำรวจอะ ไอ้ที่คานอยู่เห็นปะ
อ๋อ <laughs> หมวกไฟ เนี่ยรู้จักไหมหมวกไฟ
ไม่มีใครรู้อดีตการของเรามาก่อนนะฮะ โอ้โดนฆ่าแล้วฉันเหลือเลือดสิบแปดนะ มาเลยซอมบี้ฉันอยากฆ่านาย มาเก็บของดิไม่เก็บอ่ะอุตส่าห์ล่อซอมบี้ให้
ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่อยู่กับเอิญไง
ประเด็นคือก็ใช้แม่ไม้มวยไทยฟาดมันให้ตายไปก่อนเก็บของกันเลย เร็วๆหนีหนีหนีเลือดเราเหลือสิบแล้วเราจะตายไม่ไรต่อไป
เก็บไม่ได้
เอิญเก็บอาวุธดิทำไมเลือกแต่ของแบบนั้น
เก็บไม่ได้
เราเลือดเหลือสิบแล้วนะ
เย้ เก็บได้แล้ว
สไนแล้วกันสไนสไนสไนมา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 
มา
เอ้ยเดี๋ยวกระสุนล่ะไป กระสุนหมดเอาแล้วไง
เฮ้ยทำไมกระสุนหมดยังไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอ
มันมีสิบสามลูกนี่มันแย่
ศูนย์ทับสิบสามหรือเปล่า
ศูนย์ทับศูนย์
ลองลองโยนมาให้กันหน่อย
โยนออกโยนของผมกด คิวนะไม่ต้องไปกด drop อะไรแบบนี้ อ่าผมมีปืนครับไม่ต้องห่วงสี่นัดพอดีเลย มาผมไม่ได้เปิดเสียงเกมไว้นะครับ
sniper อะไร ที่มันไม่ใช่ sniper
ปืนอะไรวะ
ที่มันนาตกใช่เหรอ
เอาเหรอ นั่นที่
ลูกกระสุนไม่มี
เอ๊ะได้ไงอ่ะเรามีต้องสิบสามลูกจำได้หรือว่าอีกปืนอ่ะ เรามีปืนสองอันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวดูดิเลือดลงเดี๋ยวผมเลือดลงก่อนนะ เลือดผมเหลือสิบอ่ะไม่เป็นไรผมอยู่ได้อะ จริงๆด้วย ไม่มีลูกกระสุนเลย นะครับ เอิญมีนี่ปะน้ำยาเพิ่มเลือด
เนี่ยที่กองอยู่เนี่ยมีไหม
ไม่มีเลยเห็นแล้ว เลือดเหลือสิบอะเป็นไงล่ะเมฟมากๆเจอด้วยหนึ่งขวดเอ๊โอ้โหแน่ใจนะว่านี่น้ำยาเพิ่มเลือด เยอะมากๆไหนลบๆเราจะขอเก็บน้ำยาสักสองขวดพอไม่ไม่กินเยอะผมไม่ได้อยากอ้วน เออมีช็อกโกแลตบาร์อยู่ไม่ค่อยได้กินเลยไม่ได้กินแล้วด้วยซ้ำ เนี่ยเก็บของ
ใช่
โอ้โห
ดีนะเนี่ย ไม่ได้เอาแครอทมาไม่งั้นเดี๋ยวเก็บกัน
เก็บกันยุ่งอะ แครอทนี่เยอะมากๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามากินช็อกโกแลตบาร์กันนะ กินไหม
ไม่
เพราะว่าอะ
ไม่หิว
ถ้าใครเห็นอาหารในกล่องนะครับต้องอึ้งทึ่งตะลึงไปเลยทีเดียวนะครับ
นี่เขาอาจจะเป็นแบบเราก็ได้
นั่นดิ เขาอาจจะเยอะกว่าเราด้วยซ้ำนะครับคนเมพ Unturned เอ๊ เฮ้ยพูดเสียงเบาไปหรือเปล่าแล้วเอิญถ่ายคลิปหรือยัง
เนอะเนอะ ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่
อ๋อนะ
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงสะท้อนอะ
โอ้เจอซอมบี้ครับหนึ่งตัวเจอซอมบี้
ปกติไม่สะท้อนนะ
ตุ่ม โอ้โหซอมบี้โทษทำร้ายเลยใช้เหลือเลือดยี่สิบนะยังมาทำร้ายแถวบ้านอีกนะ
ชีวิตแค่โดน
โดน ทำร้าย
ทำร้าย
ฆ่ามันบ๊ายบาย
แต่ที่สุดมันต้องให้โดนทำร้าย
ขอบคุณ ซอมบี้นั้นโดนทำร้าย
โอ๊ยตายแล้ว skill ลด ไม่
พอตายไง
เพราะตายยังไงหรอ
โอ้เจอกางเกงด้วยบุญบุญเอ้ย นี่มัน wooden ชับ shelf นี่คืออะไรหรอเนี่ย
ไม่อยู่
chapter เออ chapter กดเอออ่านผิดนะครับขออภัยด้วย wooden chapter
อะไรอ่ะ หน้าต่างหรือเปล่า
หน้าต่างหน้าต่างไม่มีนะ หน้าต่างมันไม่ใช่หน้าต่างมันคล้ายๆประตูอะ หรือหน้าต่างไม้อะเอามาดูดิ ไหนคลิกเก็บมาเลยแล้วลองวางที่หน้าต่างดิ เนี่ยแล้วลองวางที่หน้าต่างที่มันโล่งๆดิ เก็บมันมา อีกแล้วลองวางที่หน้าต่างโล่งๆดู
มันก็เขียนอยู่ว่า Windows
เอ้าทำไมเราเห็นว่า wooden shelf อะเอ้ย chapter เอาอีกแล้ว
ไม่ถ้าเก็บมาแล้วมันจะเห็นเลย
อ๋อ Windows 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 เจ็ดเออหน้าต่างเจ็ดเอ้ย
เดี๋ยวลองวางดูนะ มันเป็นเหมือนประตูอะ
ไหนครับเดี๋ยวผมขอไปดูนะ Wooden Chapter คืออะไรจะได้มีความรู้มากๆในการเกี่ยวกับมัน อ่ะ <laughs> คล้ายมันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันอันนี้มันประตูรั้วนี่ อุ้ยเสียงหมาบ้านใครเนี่ยหลอนเลย เสียงหมาหัว
มาบ้านเอิญเอง
อันเธอมีผีหรือเปล่า
มี
บ้า
ซอมบี้เป็นผีที่เดินได้แล้วมีรูปร่างตัวตนจับต้องได้เอ้ยไม่ใช่แหละ
บ้าเขาเป็นผีดิบนะไม่ใช่ผีธรรมดานะ
เห็นไหมเรียกว่าผีก็แสดงว่าผี
นี่ไง เราเจอเราเจอเขาแล้วครับนี่ครับเขาจะมาฟาดเราครับเรียบร้อยนัดเดียวช็อตไปเลยฮะ
ค่อยเยอะค่อยเยอะ
<laughs> เขานอนตายไปแล้วฮะ นั่นไงผมเจออีกตัวครับจะไปไฟกับมันนะฮะ บายไฟไม่เก่งครับขอโทษ เจเวนจะโดนเออเลยเลือดสิบสองครับมันน่ายินดีปีงามเอ้ยน่ายินดีปีงามนะครับแต่ผมก็จะโดนค่ะ โอ้ยเหลือเลือดสี่อะ โอ
เฮ้ย้เดินเดินไปเดินไป
เดี๋ยวซอมบี้สอยหลังเอื้อเฮดช็อต
หิวหิว
ฮิวสิครับเราพ่อตาลิบิเหรอ มันเหมือนหยาบๆไงไม่รู้นะ ไปหลบอยู่ในบ้านก่อนเถอะ นี่นี่บ้านหลังนี้เอาบ้านหลังนี้ปลอดภัยกว่า กลัวมีซอมบี้ไง
ปวดมือจุงเบย
โอ้ยปวดมือเหมือนกันครับผมก็เดินต้องมานี่ เดินเล่น
ปวดก่อนเล่นอีกครับผม
มาเดินเล่น Survival กันนะครับ รู้สึกว่าผมจะถ่ายเป็น part ๆไปเลยนะรู้สึกว่าแอคชีก็เหนื่อย สมัยครับก็เหนื่อย มินิเกมก็ต้องออกอีกเป็น part ๆเหนื่อยเอาเถอะชีวิตยอมเหนื่อยเพื่อความสบายในวันหน้านะครับ
เหรอ
ช่างหัวมันผม cast เกมจะไม่บ่น แต่จะต้องบ่นเอ ว้าย เลือดเหลือเท่าไหร่แล้วเอิญ
ได้เหลือห้าห้า
เหลือเลือดเหลือสี่เอิญต้องเป็นคนจัดการเรื่องนี้ ว้าย นึกว่าหลุดนะครับ
เฮ้ยยิงมั่ว
กลับเถอะ
เฮ้ยยังไม่ได้หาของเลย
อันตรายนะเลือดเราเหลือห้ากลับไปตั้งตัวก่อนเถอะ งั้นเราขับรถหนีกลับแล้วนะเอิญหาของแล้ว แล้วไอเนี่ยเราเอิญจะกลับเมื่อไหร่ก็บอกนะขับมารับ บ๊ายบาย ทิ้งเพื่อนเป็นชีวิตจิตใจ
<laughs>
กลับยังกลับยังเร็วๆกลับก่อนเถอะเลือดเราเหลือสี่ไปตั้งตัวที่นู่นก่อน ถ้าไม่ไหวขึ้นมาน่าจะยุ่งนะมันมืดแล้วภาพเทาๆจะกลายเป็นภาพที่ดำไปหมดแล้วเนี่ยกลับมาก่อนเร็ว
ชืบ
เอ้า แล้วขับรถหนีซะเลยนี่ มาเร็ว ว้าย <gasps> รถระเบิด พูดเล่นเออ มาเร็วๆสิ
อามขับรถหนีอ่ะ
ก็มาสิ อ่ะขับเอา
เจอคิวว่าแม่งเลย
อ่ะขับ ขับสิ เยี่ยม ไฟรถนี่มันรู้สึกว่าจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ เออก็ขออภัยด้วยที่ผมใกล้ตายเพราะภาพมันเทาทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นชมแต่เกม Unturned มันก็ ดูไม่ดีไม่งามนะครับ
ไม่ดี ไม่แย่
ไม่ดี เดี๋ยวรอเลือดผมเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนซอมบี้ทุกตัวโดนฟาดหมดแน่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมกินไอ้นี่ก่อนมามันฝรั่งหมดหรือยัง ช็อกโกแลตบาร์โดนสอยงับไปแล้วนะครับ ซึ่งของกินผมหมดตัวครับ จนของกินมากมาก จนของกินเป็นเอามากๆครับ อ๋อเมืองนั้นไม่ใช่โอ้ มันมืดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวมาทำอะไรตอนเช้าก็จบคลิปเถอะผมเหนื่อยนะ เดี๋ยวบอกจะไม่บ่นแต่บ่นเออเยี่ยมเย้ นะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนมันมีปาร์ตี้อะไรสนุกๆกันนะครับซึ่งผมมีแท่งไฟตั้งหลายอันนะ แท่งไฟที่ประดับสีสันให้กับโลกใบนี้ ไอ้แบ๊ก
เฮ้ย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 
ตุ่มระเบิดเย่ผมลงแล้ว อ่ามาประดับสีสันให้กับเมืองนี้กัน โดยการเติมไฟในบ้านนะครับ อุ้ยมีสองอันอะ ไม่เป็นไรครับมีสองอันช่างหัวมัน มันก็ได้เหมือนกันครับอ่ามีสองอัน เราต้องเติมในนี้เลย ไปเลย นอสว่างสดใสครับ โอเคผมไม่สว่างแค่ตรงนี้พอแล้วเอาเลือดที่เอาที่หิวมานี่คือการปล้น ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวผมต้องข้างต้องขว้างไฟอีกสีให้มันสนุกสนุกครับ ต้องข้างขว้างไกลๆนะถ้าขว้างใกล้ๆนี่คือมันทะลุหลุดโลกไปเลยมันไกลมากๆครับ นะครับ
โอ้ยสวย
ระยะทางแบบนี้ครับพุ่งไปเลยครับ
จะแสบตาหน่อยนะตรงนี้
โอ้ กระเด็นไปไกลเกินครับโอ้โหดีนะที่มันมีตรงตันนู่นน่ะโอ้ย
Let it go
ผมเคยบอกว่ามันขว้างไกลมากครับมาตันตรงนี้เลยครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมกินน้ำยาเพิ่มเลือดก่อน
Let it go
นะ
Let it go
bandage ปะเนี่ย
Go
ที่ทิ้งให้ bandage ปะอ๋อ bandage นึกว่าจะใจร้ายไม่เอา bandage เอาแหลกให้อุ้ยพูดเล่นอย่าน้อยใจ
โอ้แหม่
โอเค
เอ้ย มาช่วยกันเก็บพืชผักผลไม้
เก็บเอาเถอะเดี๋ยวเราจะเป็นคนปลูก พูดเล่นอย่าน้อยใจ ไปเราไปเก็บก่อน โอ้โหเพิ่มเยอะมากๆนี่สวยอะ โอ้โหมาเดี๋ยวเราเก็บแครอทให้ แล้วก็จะ
มันก็เป็นแครอททั้งนั้นแหละ
นี่นะปลูกแครอทน้องใส่ต้นแครอทมันเยอะมากๆเอ้ย มันมีปลดล็อกรางวัลความสำเร็จด้วยอะอะไร holder เนี่ย
ไม่รู้
เคยเป็นป้าปลดล็อกรางวัลความสำเร็จอะ Steam มันให้มา
เฮ้ย
ของเรา holder คืออะไรอะ
เร็ว ไม่รู้
จำผมจำตอนแอคชีได้ครับอาห้า bedrock โอ้ ไปเอาหิน bedrock ที่ spawn นะครับโอ้ ที่ warp zone นั่นแหละ นะ แต่ผมหาภารกิจแรกมากๆผมพิมพ์แอปชีไป
เฮ้ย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 
อะไร อะไร อ๋อซัมเบ ผมเก็บช้าๆนะครับเพราะผมเล็งไม่เก่งแล้วผมก็เล่น
ทำไม
Unturned ไม่เก่งด้วย ถ้ามันลื่นจริงๆผมเล่นเก่งนะแต่อันนี้ผมเล็งไม่ค่อยถูกไงดูที่เล็งดิเล็กมากๆเนี่ยที่เล็งเล็กมากๆครับ โอ้โหเป็นวงกลมเล็กๆอ่ะ อืม เก็บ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 
เมื่อไร
มึง
ออกจะออก
รู้แล้วว่าทำไมถึงเอิญไม่มือ ไม่มือในการเก็บแครอทแล้วก็ฆ่าซอมบี้ เอาไปเก็บเอาไปเก็บไว้ในกล่องเลยนะ
อ่า จ้าฮ่าฮ่า
โอ้ยเก็บไม่ถูกสักเด มาช่วยกันเก็บหน่อยดิเอิญ
เก็บอยู่
เอาเก็บอยู่เก็บอยู่ โอ้ยก่อนจะเก็บได้แต่ละอัน เอาเก็บเลย
ติดยาก
โอเค มาปลูกกันต่อ
ปลูกแค่ครึ่งเดียวนะ
โทรหาป้าแมว โอ้โห ทั้งวันเลย
สักครู่
โทรหาป้าได้กลับยังบอกป้าซื้ออะไรมาฝากให้หน่อย อืมเล่นทั้งวันเลย ช้อนตัก แจกมันก็ยังอยู่ได้เหรอ อืม ไม่รับยัง รอก่อน ไม่รับก็วาง
มัน มันตื้ออยู่อะ ติดอยู่ติดอยู่
อืมให้มันร้อนดีกว่า แล้วมันก็เธออืมฟ้าฟ้าอีกห้าแล้วกัน อืม เสื้อมีเสื้อไม่มี โอ้โห ว่าไง โอ้ยทำไรโอ้โอ้ อืม แล้วยังไง
แป๊บนึงเดี๋ยวรอนี้ก่อน
อืมคือสร้างให้ต้องดู อืม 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 มาแล้วเป็นที่ใครได้ หรือเปล่า อืม อืม รถ ที่ได้ที่รักที่ หกห้า สี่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 เอาเสื้อดำ ที่ เสื้อเนื้อไม่ขาดเนาะ นะ คือเป็นแต่ ก็ ใส่สิ เสื้อ ก็ชุดนักเรียนไม่เอา สบายป้ายคอมันก็ซักไม่ออกอยู่แล้วคอเสื้อดำปุ๊บนะ คิดว่าแล้ว ป้าบอกเกงในไม่มีเกงในมันก็มีตัว อืมผมบอกตรงไหนว่าไม่มี อ่ะตัวเองโทรบอกว่าไม่มีเกงในเสื้อป้า ก็ตอนที่ไม่ค่อยอ่านไง ไม่เสียงอะไร พอได้แล้วแค่นี้แล้ว ไม่ได้ด่าอยู่อีกเดียวเนี่ยโอเค พอแล้วนะ อืม ครับ
โอเค แล้วครูไปนานเลย ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออเดี๋ยวเช้าผมก็จะจบคลิปแล้วนะ ผมเล่นจนตาแห้งแล้ว
เย่บ๊ายบาย
ยังไม่จบ
อ้าว
ก็มันยังไม่เช้านี่
เมื่อกี้ยังกดอัดผิดด้วย
เอา
ก็แบบหน้าเดสก์ท็อป แต่ว่าก็ขึ้นขึ้นอยู่
ขออภัยด้วยผม ผมไม่ได้กดตัดคลิปไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมลืมกดตัดคลิปครับ ไม่เป็นไร มันก็เสียเวลากับท่านผู้ชมไปนะครับ ผมก็ขออนุญาตให้ข้ามไปได้เลยนะครับ
อัมก็ตัดคลิปตัดคลิปเอาไง
ไม่ของประเด็นคือเราคัดไม่ได้ไงคัดแล้วโปรแกรมจะมีปัญหาเลย
เอาเอาไปตัดในนั่นไง ในโปรแกรม
เออ นั่นแหละตัดในโปรแกรมมันจะมีปัญหา ถ้าตัดในเนี้ยพอทันได้ โอเค พอเถอะเนอะ อ่านะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอามาเป็นตัวกลางคลิปให้หน่อยนะครับ เอาบ๊ายบายหน่อย
อ่า
อ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบา ย
ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามเพื่อดูการพัฒนาคลิปของผมต่อไปครับ สวัสดีครับ